เลยครับ มังกรเพชร ป.วันชัยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
อืมก็คือเราเพิ่งต่อยไปเมื่อต้นเดือนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ พักกี่วันเนี่ย
พักอาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อพักที่หนึ่งแล้วเข้าซ้อมเลยอืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับแหลมโพเคยเจอกันยัง
ครับ ยังครับ
ตั้งแต่ต่อยนี่เพิ่งเป็นไฟต์แรกที่เจอเขา
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนอะอย่างเมื่อเราเจอเขาเมื่อเอ่อที่เราต่อยไว้เมื่อต้นเดือน
ครับ
วันนั้นเราเจอใครไว้
เจอ เอ่อ
เด่นมัน
อิหยังวะ เด่นมณีครับ
เด่นมณีวันนั้นชนะเข้ามา
ครับ
อืมวันนั้นต่อยก็เวทร้อยหกนี่ใช่ป่ะ
ครับ
ชนะเข้ามาปุ๊บแล้วเราก็กลับไปพักอาทิตย์นึงก็ซ้อมต่อเลยแล้วนี้มาเจอแหลมโพ
ครับ
อืมที่ว่าร่างกายตอนนี้เราเป็นไงบ้าง
ก็เต็มที่แล้วครับ
เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ร้อยครับ
เต็มบางไฟต์แล้วนั่นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบครับ
เพราะว่าเราเพิ่งมาไฟต์แรกอันนี้คือได้เต็มที่แล้วร่างกายได้เดินแบบ ขยับเขยื้อนแล้วเนาะ
ครับ
อืมแล้ววันนี้เรามีอาวุธอะไรที่มาสู้กับแหลมโพ
มีศอกครับ มีศอกแข้งซ้าย
อ๋อเสริมเข้ามาอืมเสริมเสริมอาวุธหนักเลยว่างั้นเถอะอืมแล้วเขาเป็นมวยสไตล์นะ
มวยเข่าครับ
ของเขาแล้ววันนี้
เข่าดุดันครับ
อืม แล้วเราจะวางเกมยังไง
ก็ไปเรื่อยๆกันครับ
อืมก็ดูเขาด้วยฮะว่ามาแบบไหนใช่ไหม
ครับ
อ่าเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ห้าสิบกว่าครับ
ห้าสิบกว่าไฟต์เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ยโสธรครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากยโสธรนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ไฟต์นี้เต็มที่เหมือนเดิมไม่มีผิดหวัง
ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณน้องชาย